สวัสดีครับ ผมชื่อสุภาพงษ์ นิลเกษนะครับ อาชีพหลักของผมก็เป็น full time trader นี่แหละครับ แต่งานที่ผมรักก็คือการเป็นนักเขียนนะครับ เพราะว่าจะได้ถ่ายทอดความรู้แล้วก็ไปศึกษา ตัว textbook ตัว journal รวมถึงการทำระบบเทรดมาจนกลั่นกรองเป็นหนังสือนะครับ จะได้มีหนังสือดีๆ ให้คนไทยอ่านกันนะครับ เล่มแรกของผมก็คือหุ้นพลิกชีวิตนะครับ เล่มที่ 2 ชื่อหุ้นวิ่งไปให้สุดเทรนด์ซึ่งท่านก็น่าจะเห็นในร้านหนังสือต่างๆ โดยเฉพาะร้านหนังสือของ C1 นะครับ ส่วนเล่มที่ 3 เนี่ยจะเป็นหนังสือที่ชื่อว่าจับจังหวะหุ้นยูเทิร์นนะครับ เล่มนี้ก็เพิ่งออกมานะครับ ก็เป็น best seller ทั้ง 3 เล่มนะครับ ในระหว่างที่ผมตระเวนไปบรรยายทั่วประเทศนะครับ รวมถึงการประชุมต่างๆ เกี่ยวกับการสร้างระบบเทรดนะครับ ทั้งนักลงทุนที่เป็นบุคคลหรือเป็นบริษัทเนี่ย มันมีคำถามมากมายครับ ซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตมากว่าเขาจะหา indicator อะไรนะครับ ที่มายืนยันการทะลุของราคาไม่ว่าจะเป็นราคาขึ้นหรือราคาลงนะครับ ซึ่งเขาไม่อยากโดนหลอกว่าบางทีมันทะลุนะครับ แต่ว่าไปได้แป๊บเดียวมันก็ร่วงลงมานะครับ ผมก็เลยพัฒนาเครื่องมือขึ้นมาจนทำให้เจอ indicator หนึ่ง ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผ่านการทดสอบมาว่ามันจะช่วยยืนยันให้ท่าน เจอกับ price pattern ที่ถ้าขึ้นเนี่ยท่านจะโดนหลอกน้อยลงนะครับ หรือว่าถ้ามันลงแล้วเราต้องการให้มันลงจริงๆเนี่ยแล้วเราใช้ indicator นี้มายืนยันเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยทำได้นะครับว่า มันเหมาะกับการเอาไว้ short หุ้นนะครับ ดังนั้นถ้าท่านเข้ามาเรียนในคลาสเรียนนี้ครับ มันก็จะสามารถทำให้ท่านได้เจอ indicator หนึ่งที่เอามาใช้ยืนยันร่วมกับ price pattern ต่างๆ ได้ ซึ่ง indicator นี้นะครับมันก็ไม่ได้ใช้ในโปรแกรมพิเศษอะไรนะครับ ใช้ในโปรแกรมที่ฟรีและดีของ eFin Stock Pickup นี่แหละครับ แต่เราไปปรับแต่งค่าจนได้ indicator นี้ขึ้นมานะครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ SkillLane แล้วพบกันในคอร์สนะครับ